ลูกชายเขาก็พระบาทสมเด็จไปพระจูลฝากให้พาแม่มาเพราะว่าไอ้แม่นี่ก็แก่แล้วต้องมีลูกดูแลมาให้ให้เขาคุยกับท่านทั้งหลายบ้างนะคะ ่อนอื่นก็ขอออกตัวว่าเป็นคนที่คุยไม่ค่อยจะเก่งแต่ก็ได้มีโอกาสได้รับเกียรติที่ได้ตามเสด็จเป็พระนางเจ้าพราะบรมราชินาถในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐในครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจและเพืินปิติยินดีอย่างมากที่เด็กพระนางเจ้าได้ทรงรับการถวาย รางวัลในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสมาพบปะโดยอย่างใกล้ชิดกับพวกเราคนไทยที่นี่และบรรยากาศเป็นกันเองอย่างที่สุดแล้วก็เด็กพระนางเจ้าได้ทรงเล่าอะไรต่างๆอย่างสนุก เพื่อเพลินให้พวกเราได้ฟังแล้วก็เป็นการพบปะที่สองทางหรือทูเวคือมีการถามคำถาม <c oughs> ก็ทำให้เป็นการเองยิ่งขึ้นการถามคำถามก็ได้เป็นการให้ทุกคนได้เคลียร์ปัญหาหรือได้แสดงความคิด แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าก็ได้ส่งเล่าอะไรพร่สารเพิ่มเติมก็เป็นการพบปะก,กันอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ได้เห็นนะมีความปลื้มนปิติยินดีก็คือคนไทยทุกคนก็ยังมีความรักและปรารถนาดีกับพวกเราและมีความรักและเป็นห่วงประเทศชาติซึ่งเป็นแผ่นดินแม่ของเราอย่างยิ่งเพราะว่าทุกคนก็ตระหนักอย่างดีว่า การที่มีเชื้อชาติมีประเทศนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าเราจะปฏิบัติหน้าที่หรือประกอบอาชีพอยู่ในส่วนใดของโลกก็ตามการมีแผ่นดินแม่การมีประเทศชาติการมีเชื้อชาตินี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วก็น่ายินดีที่ได้ทุกคนที่มาที่นี่ได้ยังยังมีความลึกถึงในข้อนี้อย่างดีโดยไม่ต้อง พูดอะไรเพิ่มเติม,มก็ขอเชิญเฝ้าดูลองที่ประบาติต่อไปแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอข้าพเจ้าไม่ใช่คนพูดเก่งนะแต่ขอขอบใจที่ทุกคนมีมตรีจิตในครั้งนี้ขอบคุณ